สวัสดีครับจากเต็นท์ oatarthomecar นะครับผมอ่าวันนี้นะครับกลับมาพบกันนะครับกับอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้ทาง oatarthomecar นะครับได้แนะนำนะครับในส่วนของตัวเจ้า New Civic นะครับให้คุณลูกค้านะครับได้เลือกซื้อนะครับเลือกชมนะครับ โดยรถคันนี้นะครับผมต้องบอกเลยนะครับเป็นรถบ้านแท้คุณภาพเกรดพรีเมียมเลยทีเดียวนะครับวันนี้ทาง oatarthomecar เรานะครับก็จะมาแนะนำนะครับเจ้าตัว Honda Civic FC คันนี้กัน ตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งจุดแปด ตัว อี แอล นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง เอ่อ เครื่องยนต์ท็อปสุดนะครับ ของตัวเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ อ่า ก็ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านใดที่มีประวัติเครดิตดีนะครับ หรือไม่มีประวัติเครดิตก็ตาม ยื่นเอกสารผ่านนะครับ อย่าลืมสามารถออกรถได้เลยนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาแนะนำในส่วนของตัวออปชันรูปทรงนะครับของตัวเจ้า Civic FC คันนี้กันว่ามีรูปลักษณ์เป็นยังไงบ้าง ในส่วนของตัวชุดกระจังหน้านะครับ ตัวนี้เป็นแบบโครเมียมนะครับผมเห็นไหมครับด้านหน้าต่อมานะครับ ในส่วนของตัวชุดโคมไฟหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นโคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับผมแยกไฟสูงต่ำนะครับผมและที่สำคัญมาพร้อมกับตัวชุดไฟ Daylight แบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวชุดไฟตัดหมอกคู่หน้าให้ นะครับ อ่า ต่อมาในส่วนของตัวด้านข้าง นะครับ ด้านข้างนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัวชุดไฟเลี้ยวนะครับ แยกออกมาให้จากโคมไฟหน้านะครับ ล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อแม็กอลลอยขนาดขอบ สิบหก นิ้วนะครับ เดิมๆให้จากโรงงาน ต่อมาครับ เรามาดูในส่วนตัวชุดภายในซุ้มล้อกันของเจ้าคัน Civic คันนี้ ภายในซุ้มล้อเห็นไหมครับยังใหม่ยังเลี่ยมยังเอี่ยมอยู่เลย อ่า นะครับผม และที่สำคัญรถคันนี้วิ่งน้อยมากๆครับ วิ่งเพียงแค่ สามหมื่นสี่พัน โลเท่านั้นนะครับ ในส่วนของตัวชุดกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถปรับพับด้วยระบบไฟฟ้าที่สำคัญมาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ แบบ แอล อี ดี นะครับ มือเปิดปิดประตูเป็นแบบโครเมียมทั้งสี่บานนะครับ อ่า ต่อมาครับ ในส่วนของตัวด้านท้าย นะครับ ด้านท้ายนะครับผมตัวชุดนะครับ ไฟท้ายนะครับ จะเป็นแบบนะครับ รูปทรงมุมแมลงแบบ แอล อี ดี นะครับ เสริมระบบความปลอดภัยนะครับ ด้านหลังมาก็จะมีในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ถอยกะระยะนะครับ ติดตั้งเพิ่มมาให้ พร้อมกับมีในส่วนของตัวชุดกล้องมองหลัง อ่า อันนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ กล้องถอย อ่า ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัว นะครับ หน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับ อ่า นี้เดี๋ยวผมให้ดูภาพเต็มๆก่อนนะครับ ว่ามันสวยขนาดไหน อ่า อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวหน้าเครื่องยนต์กันนะครับ ตามมาเลยครับ ในส่วนของตัวหน้าห้องเครื่องนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับผมหรือเครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับนั่นเองนะครับตัวนี้สามารถเรียกแรงม้านะครับได้สูงสุดถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดแรงม้านะครับที่นะครับ สี่พันสามร้อย รอบต่อเอ่อโทษทีที่ หกพันห้าร้อย รอบต่อนาทีครับแล้วก็ตัวนี้สามารถเรียกแรงบิดนะครับได้สูงสุดถึงนะครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับนิวตันเมตรที่ สี่พันสามร้อย รอบต่อนาทีครับอ่า ต่อมานะครับคันนี้ผมต้องให้ดูก่อนเนาะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตยึดนะครับฝากระโปรงนะครับไม่มีรอยขันน็อตยึดในส่วนของตัวแก้มนะครับไม่มีรอยขัน น็อตยึดเบ้าโช้คนะครับก็ไม่มีรอยขันและที่สำคัญตะเข็บซีลอาร์คนะครับเดิมๆจากโรงงาน นะครับเห็นไหมครับ เครื่องยนต์มาร์คทุกตัวอยู่ครบเดิมๆนะครับผมต้องบอกว่าคันนี้สวยมากๆลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาดูได้ที่เต็นท์ oatarthomecar ของเรานะครับหรือติดตามในเพจได้เลยไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับหรือในส่วนของตัว ไลน์ แอดนะครับหรือในเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 นะครับ oatarthomecar ดอท คอม อ่าเห็นไหมครับฝากระโปรงท้ายเดิมๆอ่า ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของตัวภายใน นะครับห้องผู้โดยสารกัน ภายในห้องผู้โดยสารนะครับคันนี้นะครับ ถือว่ากว้างมากเลยทีเดียวนะครับ เห็นไหมครับอ่า ด้านหลังด้านหน้านะครับ ภายในเนี่ยของตัวเจ้า Civic คันนี้ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะครับหรือนะครับแบบลาย piano black นะครับอ่าจะเป็นโทนดำ นะครับผมอ่าเบาะนะครับเป็นเบาะหนังสีดำนะครับเบาะคู่หน้าสามารถ ปรับ ต้องบอกเบาะเบาะฝั่งคนขับสามารถปรับระบบไฟฟ้านะครับได้นะครับปรับสูงต่ำนะครับได้อ่าและที่สำคัญมีออปชันอะไรบ้างนะครับเรามาดูกัน อ่าออปชันนะครับของเราหนึ่งพวงมาลัย นะครับแบบ multifunction ครับมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงบนพวงมาลัยสามารถนะครับเชื่อมต่อนะครับระบบนะครับผม อ่าระบบในส่วนของตัวโทรศัพท์นะครับสามารถรับสายวางสายนะครับผ่านในส่วนของตัวชุดพวงมาลัยแบบ multifunction ได้เลยนะครับแล้วก็ระบบสตาร์ทนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแบบปุ่ม push start นะครับต่อมาในส่วนของตัวชุดสวิตช์กระจกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับออโต้คู่หน้า นะครับผม ด้านหลังก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้ได้เป็นออโต้คู่หน้า นะครับอ่าต่อมาครับ ในส่วนของตัวนะครับออปชันนะครับเรามีอะไรบ้างเรามาดูกันนะ อ่าเพื่อยืนยันนะครับว่าคันนี้รถวิ่งน้อยจริงนะครับผมดูให้ดูเลขไมล์ วิ่งเพียงแค่ สามหมื่นสี่พันสี่สิบเอ็ด โลเท่านั้น นะครับชุดในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอทัชสกรีน นะครับผมขนาดเจ็ดนิ้วนะครับผม เดิมๆนะครับ มาจากโรงงานอ่า และที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับ ก็ อ่ายังสามารถเล่นนะครับผมในส่วนของตัวเครื่องเล่นนะครับผม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ นะครับสามารถเชื่อมต่อในส่วนตัวชุด ยู เอส บี นะครับผมอ่า ยู เอส บี นะครับแล้วก็ มีในส่วนของตัว นะครับอ่าระบบ แอร์ นะครับ เป็น แอร์ ดิจิตอลหรือ แอร์ ออโต้ แล้วนะครับโดยที่สามารถปรับผ่านในส่วนของตัวชุดหน้าจอนะครับทัชสกรีนตัวนี้ได้เลยนะครับอ่า อ่า นะครับ ต่อมาครับผมอ่าในส่วนของตัวชุด เกียร์นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับหรือแบบสี่ สปีดนั่นเองนะครับและที่สำคัญนะครับก็ยังมีเบรกมือไฟฟ้านะครับเบรกโฮหรือในส่วนของตัวปุ่ม Eco Mode นะครับอ่า แล้วก็ในส่วนของตัวช่อง U-Box กลางเห็นไหมครับตัวนี้ก็จะเป็นช่องเสียบนะครับ ยู เอส บี นะครับอ่า ถือว่าโอเคเลยนะครับออปชันที่เขาให้มานะครับยังมีในส่วนของตัวระบบเสริมความปลอดภัยนะครับถุงลมแอร์แบ็กคู่หน้าให้นะครับผม อ่า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นกันนะครับในส่วนของตัวชุดรีโมทนะครับอ่า ในส่วนของตัวชุดรีโมทนะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูก่อนตอนนี้ผมดับเครื่องแล้วนะเพื่อยืนยัน นะครับ ตอนนี้อ่าเห็นไหมครับผมดับเครื่องแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับผ่านในส่วนของตัวชุดระบบกุญแจรีโมทแบบ Immobilizer กันตัวนี้นะครับมีระบบนะครับต้องอธิบายก่อนเนาะ เวลาเราเดินห่างจากรถมาด้วยระยะทางประมาณสอง สอง เมตรนะครับตัวนี้จะมีระบบล็อกโดยอัตโนมัตินะครับผมอ่าและที่สำคัญนะครับสามารถสตาร์ท นะครับรถนะครับ พร้อมเปิดแอร์ผ่านรีโมทตัวนี้ได้เลยเดี๋ยวผมทำให้ดูตอนนี้ผมล็อกรถก่อนนะครับอ่าผมกดล็อกรถแล้วนะ อ่าต่อมานะครับผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ ได้ยินไหมครับเห็นไหมชึ่ง ตอนนี้เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ อ่าลองฟังเสียงดูนะครับ เห็นไหมครับผมสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้วอ่าเรามาดู ในรถกัน อ่าเห็นไหมครับหน้าจอติดแล้วเห็นไหมอ่าผมถ้าเมื่อกี้ผมดับเครื่องมาแล้วตอนนี้ผมสตาร์ทผ่านในส่วนของตัวชุดรีโมทไปแล้วตอนนี้นะครับสตาร์ทไปแล้วนะครับพร้อมเปิดแอร์นะครับเพื่อให้มันไล่ความ ความร้อนออกมาก่อนนะครับแต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากจะ เปิดพอเปิดเสร็จแล้วอยากจะขับรถก็เราก็เหยียบเบรกนะครับแล้วกดสตาร์ทอีกทีหนึ่งระบบก็จะทำงานแล้วทีนี้เห็นไหมครับอ่าผมตอนนี้ผมเหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทแล้วตอนนี้ก็คือเร่งเครื่องได้ปกติเห็นไหมครับรอบขึ้นแล้วอ่าผมถือว่าสุดยอดมากๆครับอ่าอย่าลืมนะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับเจ้า Civic คันนี้ นะครับ มาดูได้ที่เต็นท์ oatarthomecar ของเรานะครับต้องบอกเลยที่แรกและที่เดียวที่คัดรถคุณภาพเกรดพรีเมียมให้และที่สำคัญเป็นรถบ้านแท้ นะครับผมอ่าก่อนจบคลิปนะครับผมขอฝากนิดนึงออกรถกับทางเต็นท์ oatarthomecar เราเรารับประกันกล่องเครื่องเกียร์ให้หนึ่งปีเต็มนะครับพร้อมบริการฉุกเฉินยี่สิบสี่ชั่วโมงให้นะครับแล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับพร้อมนะครับเติมน้ำมันเชื้อเพลิงให้เต็มถังนะพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ